ข้อห้ามและกาลเทศะทางไสยศาสตร์ เป็นความเชื่อและข้อห้ามต่างๆของผู้ที่ศึกษาและเรียนรู้ด้านไสยศาสตร์ พระคาถาอาคมต่างๆ รวมทั้งความเชื่อของคนที่มีต่อสิ่งที่เรียกว่ามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ ข้อหนึ่ง ห้ามผิวปากเวลากลางคืน เชื่อว่าจะโดนคุณไสยที่ล่องลอยอยู่ หรือถ้าได้ยินเสียงกลางคืน อย่าตอบรับเป็นการป้องกันคุณไสยที่ถูกปล่อยออกมา ข้อสอง ห้ามโพกหัวหรือสวมหมวกในวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าหัวจะร้าน ข้อสาม ห้ามบ้วนน้ำลายลงโถส้วม เชื่อว่าวาจาจะเสื่อม ข้อสี่ ห้ามนั่งบนขั้นบันได เพราะผีบ้านผีเรือนไม่ชอบ ข้อห้า ห้ามนั่งบนหมอน เชื่อว่าคาถาจะเสื่อม ข้อหก ห้ามเล่าความฝันในขณะทานข้าว เชื่อว่าแม่โพสพท่านไม่ชอบ ข้อเจ็ด ห้ามเดินข้ามหนังสือ เพราะเชื่อว่าจะเรียนไม่จำ ข้อแปด ห้ามนุ่งผ้าเปียกเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าผีไม่กลัวและจะทำให้ปวดท้อง ข้อเก้า ห้ามหญิงมีครรภ์ทำหน้าบึ้ง เวลาจะหลับ เชื่อกันว่าลูกออกมาจะไม่สวยไม่หล่อ ข้อสิบ ห้ามดมดอกไม้ที่จะนำไปถวายพระ เชื่อกันว่าจมูกจะเป็นไซนัส ข้อสิบเอ็ด ห้ามหลับเวลาฟังพระเทศน์ เชื่อว่าชาติหน้าจะเป็นงู ข้อสิบสอง ห้ามเอาของคืนเมื่อให้ผู้ใดไปแล้ว เชื่อว่าจะเป็นเปรต ข้อสิบสาม ห้ามกวาดขยะกลางคืน เชื่อว่าผีไม่คุ้มและกวาดทรัพย์ออกหมด ข้อสิบสี่ ห้ามตัดเล็บกลางคืน เชื่อว่าอายุจะสั้น ข้อสิบห้า ห้ามลอดไม้ค้ำต้นกล้วย และไม้ค้ำบ้าน และห้ามลอดราวผ้า และห้ามลอดใต้แขนคนอื่น เพราะจะทำให้ของเสื่อม ข้อสิบหก อย่าให้ใครข้ามหัว เพราะจะทำให้อาคมเสื่อม และของทุกอย่างเสื่อม ข้อสิบเจ็ด ห้ามด่าแม่ผู้อื่น เพราะสาริกาลิ้นทองจะเสื่อม ข้อสิบแปด ห้ามคนสักยันต์กินฟักแฟงบวบน้ำเต้า และปลาไม่มีเกล็ด เพราะเชื่อว่าหนังจะไม่เหนียว ข้อสิบเก้า หากไปในสถานที่แปลกๆ ห้ามทักเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆ เพราะเชื่อกันว่านั่นคือคุณไสยหรือของไม่ดี หากใครทักจะเข้าตัวทันที ข้อ ยี่สิบ ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เพราะเชื่อว่าวิญญาณจะออกจากร่าง ข้อ ยี่สิบเอ็ด ห้ามขึ้นบ้านวันเสาร์ เผาศพวันศุกร์ โกนจุกวันอังคาร แต่งงานวันพุธ เพราะเป็นอัปมงคล ที่กล่าวมาล้วนเป็นความเชื่อที่ทำมาแต่โบราณ ท่านจะเชื่อหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง